กราบสวัสดีพี่ๆ FC กุมารทองเมืองพะเยาทุกๆท่านนะครับผมมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับพระเครื่องเครื่องรางของขลังนะครับกับผมกุมารทองเมืองพะเยานะครับวันนี้ได้พระสวยๆเอามาฝากพี่ๆ FC อีกเหมือนเดิมนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อครับผม สนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนนะครับ โทรมาสอบถามได้เลยนะครับที่เบอร์ 0614413452 นะครับ 0614413452 นะครับ ID Line ก็ 0614413452 นะครับเอาไปค้นหาใน ID Line ได้เลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับมาชมองค์แรกชิ้นแรกกันเลยแล้วกันนะครับองค์แรกชิ้นแรกนะครับนี่ครับผมจะเป็นพระยอดขุนพลนะครับพระยอดขุนพลสวยๆครับเป็นยอดขุนพลเมืองพะเยานะครับเนื้อดินนะครับกุเวียงกาหลงนะครับพิมพ์นกปลานะครับเป็นพร้อมตลับนะนี่เป็นตลับ ไมคอนนะครับตลับไมคอนสวยๆเลยนะครับ องค์นี้เปิดไว้ 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทนะครับพี่ๆท่านใดชอบก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับนี่ฮะพระสวยนะครับ ศิลปะสวยงามนะครับเป็นศิลปะพวก ทางเหนือล้านนานะครับเชียงแสนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ขึ้นที่กุพะเยานะครับต่อไปนะครับอันนี้นะครับจะเป็นเขี้ยวนะครับเขี้ยวเต็มเลยนะครับเป็นเสือนะครับ ถักเชือกลงรักแบบ โบราณนะครับถักเชือกลงรักแบบโบราณนะครับเขี้ยวตัวใหญ่ๆนะครับอันนี้เปิดไว้ 3,500 บาทนะครับ 3,500 บาทนะครับเขี้ยวใหญ่ๆฮะ นะครับผม 3,500 บาทนะครับถูกใจแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับต่อไปนะครับผมขออนุญาตไปไวหน่อยแล้วกันนะครับไม่ทันยังไงก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ 0614413452 นะครับต่อไปนะครับจะเป็นพระกุเนื้อดินนะครับอันนี้จะเป็นเขาเรียกอะไรพระสิขีนะครับลำพูนนะครับพระสิขีลำพูนนะครับมาสวยงามนะครับอันนี้เอา700 บาทนะครับผม700 บาทนะครับต่อไปนะครับรายการต่อไปนะครับจะเป็นพระงบน้ำอ้อยนะครับองค์นี้สวยนะครับ งบน้ำอ้อยนะครับศิลปะสวยกุเตาทุเรียงนะครับเนื้อดินแห้งนะครับเนื้อดินแห้งสวยคาบกุเดิมๆนะครับคาบกุเดิมๆนะครับองค์นี้ไม่ผ่านการใช้ไม่ผ่านการห้อยเลยนะครับองค์นี้เอา 2,000 บาทนะครับ 2,000 บาทนะครับ งบน้ำอ้อยกุเตาทุเรียงนะครับผมต่อไปนะครับรายการต่อไปจะเป็นพระพุทโธน้อยนะครับพระพุทโธน้อยองค์นี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับปิดทองกรรมการนะครับปิดทองกรรมการนะครับหลังยันพุทโธนะครับหลังยันพุทโธนะครับคุณแม่บุญแม่ชีบุญเรือนตรงบุญเติมนะครับปิดทองกรรมการนะครับอันนี้เอา800 บาทนะครับ800 บาทนะครับพระพุทโธน้อยนะครับมีอยู่4องค์นะครับอันนี้องค์ที่1ครับผม ต่อไปนะครับองค์ที่2ครับองค์นี้ก็สวยงามนะครับอันนี้องค์ที่2นะครับองค์นี้ก็สวยงามทองแห้งๆนะครับทองแห้งๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับอันนี้องค์ที่2นะครับผม800นะครับต่อไปนะครับองค์ที่3นะครับไปไวยังไงไม่ทันยังไงก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ0614413452ครับ เบอร์ไลน์ก็เหมือนกันนะครับผมอันนี้องค์ที่3ครับผม800บาทนะครับต่อไปองค์ที่4ครับผมอันนี้องค์ที่4ครับอันนี้องค์ที่4นะครับเนื้อสวยๆครับเนื้อสวยๆเลยนะครับอันนี้องค์ที่4ครับ800นะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับต่อไปนะครับจะเป็นเหรียญหล่อนะครับหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับ รุ่น1นะครับรุ่น1นะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกรุ่น1ครับผม อันนี้เปิดไว้800บาทแล้วกันนะครับ800บาทนะครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปจะเป็นนี่ครับผมจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับเนื้อออกสำริดนะครับ จอบเล็กหลวงพ่อเงินเนื้อออกสำริดนะครับอันนี้เอา 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทนะครับสำหรับจอบเล็กนะครับมีอยู่องค์เดียวนะครับจอบเล็กมีองค์เดียวนะครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปจะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์ปี15นะครับนี่ฮะจะตอก ก้นกึงนะครับก้นกึงนะครับก้นกึงอุดเม็ดกิ่งนะครับเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับปี1415นะครับตอก1415นะครับอันนี้เอา800 บาทแล้วกันนะครับ800 บาทนะครับองค์ที่1นะครับ ต่อไปองค์ที่2ครับผมอันนี้องค์ที่2นะครับ มี4องค์นะครับผมอันนี้องค์ที่2นะครับองค์ที่2นะครับสวยทุกองค์นะครับอันนี้โค้ดสวยคมชัดนะครับโค้ดสวยคมชัดนะครับอันนี้องค์ที่2ครับ ต่อไปองค์ที่3นะครับอันนี้องค์ที่3นะครับองค์ที่3นะครับ ตอก1415นะครับอันนี้องค์ที่3ครับผม800 บาทนะครับต่อไปองค์ที่4นะครับ องค์ที่4นะครับนี่ฮะองค์ที่4นะครับมีอยู่4องค์นะครับสำหรับหลวงพ่อเงินนะครับปี15นะครับเนื้ออัปปาก้านะครับองค์ละ800 บาทนะครับต่อไปนะครับจะเป็นพิมพ์นิยมนะครับ พิมพ์นิยมนะครับสวยๆครับเนื้อสวยๆนะครับนี่ฮะ ต้นหล่อช่อหล่อโบราณแบบนี้นะครับก้นหล่อช่อหล่อโบราณหน้ายิ้มนะครับหน้ายิ้มสวยนะครับอันนี้ก็เอา800 บาทนะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับอันนี้องค์ที่1นะครับต่อไปองค์ที่2ครับผมองค์ที่2นะครับองค์นี้ก็สวยนะครับพิมพ์สวยมากนะครับพิมพ์สวยมากเลยนะครับนี่องค์ที่2ครับผม800นะครับ ต่อไปองค์ที่3นะครับหลวงพ่อเงินนะครับอันนี้เนื้อออกเขียวๆนะครับสำริดเลยนะครับเนื้อออกเขียวๆจะเป็นสำริดเลยนะครับองค์ที่3ครับผม800 บาทครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปนะครับองค์ที่4ครับ หลวงพ่อเงินมี3องค์นะครับขออภัยนะครับหลวงพ่อเงินมี3องค์นะครับ รายการต่อไปนะครับจะเป็นพระร่วงนะครับพระร่วงหลังรางปืนหลังลายผ้านะครับองค์นี้เป็น สนิมแดงนะครับศิลปะลพบุรีนะครับองค์นี้เอา 1,500 บาทแล้วกันนะครับเปิดไว้ 1,500 บาทนะครับผม 1,500 บาทนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับต่อไปนะครับอันนี้จะเป็นสนิมแดงนะครับนี่ฮะแตกใยแมงมุมสวยเลยนะครับหน้าตาสวยคมชัดหลังรางปืนนะครับหลังรางปืนนะครับอันนี้จะเป็นของสุโขทัยนะครับ สุโขทัยนะครับเปิดไว้ 1,500 บาทเช่นกันครับผม 1,500 บาทครับต่อไปนะครับรายการต่อไปจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับอันนี้เหรียญ ฝาบาทนะครับมีรอยจานครับนี่ฮะเหรียญคมชัดนะครับนะขอบข้างนะครับฝาบาทนะครับมาด้านหลังเป็นยันมงกุฎพระเจ้านะครับเอาราคาเบาๆนะครับเหรียญหลวงพ่อกวยเอา500 บาทนะครับผมอันนี้เหรียญที่1ครับผม500นะครับต่อไปนะครับเหรียญที่2นะครับเหรียญที่2นะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ0614413452นะครับ0614413452นะครับผมอันนี้องค์ที่2ครับ ต่อไปนะครับองค์ที่3นะครับหลวงพ่อกวยนะครับอันนี้องค์ที่3นะครับสวยทุกองค์นะครับพระชุดนี้นะครับ สวยทุกองค์นะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มานะครับต่อไปองค์ที่4นะครับอันนี้องค์ที่4ครับเหรียญหลวงพ่อกวยครับผม องค์ที่4นะครับผม500 บาทครับต่อไปองค์ที่6 <coughs> องค์ที่5ครับ องค์ที่5ครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับอันนี้องค์ที่5นะครับต่อไปนะครับองค์ที่6ครับผม องค์ที่6นะครับมา500 บาทนะครับ มีอยู่7เหรียญนะครับเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับอันนี้เหรียญที่7ครับผมมีรอยจานด้วยนะครับมีรอยจานสวยๆนะครับผม500 บาทครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับต่อไปนะครับจะเป็นพระร่วงทรงเกาะนะครับสุโขทัยนะครับอันนี้เป็นเนื้อชินเขียวนะครับผมพระร่วงทรงเกาะสุโขทัยเนื้อชินเขียวนะครับอันนี้เปิดไว้900แล้วกันนะครับผม900 บาทครับพระร่วงทรงเกาะนะครับองค์ที่1นะครับอันนี้องค์ที่2นะครับ อันนี้องค์ที่2นะครับผม900 บาทครับ ต่อไปนะครับองค์ที่3นะครับ สวยๆเลยนะครับพระร่วงทรงเกาะนะครับอันนี้องค์ที่3นะครับผม900นะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่4ครับผมนี่ฮะองค์ที่4องค์นี้ก็หน้าตาสวยคมชัดนะครับไข่หนาๆนะครับไข่หนาๆแบบนี้เลยนะครับหน้าตาสวยคมชัดไข่หนาๆนะครับอันนี้องค์ที่4นะครับ900นะครับต่อไปนะครับจะเป็นพระยอดอัฏฐารสนะครับพระยอดอัฏฐารสนะครับอันนี้เป็นเนื้อชินเขียวนะครับเนื้อชินเขียวนะครับผมเอา900บาทครับผม องค์ที่1นะครับอันนี้องค์ที่2นะครับ เดี๋ยวอัฏฐารสนะ ชินเขียวนะครับผมองค์ที่2นะครับต่อไปองค์ที่3นะครับองค์ที่3นะครับ900นะครับต่อไปนะครับจะเป็นพระมเหสวนนะครับกุวังบัวนะครับ พระมเหสวนกุวังบัวนะครับอันนี้900บาทครับผม จะมี2องค์นะครับกุวังบัวนะครับสวยทั้ง2องค์เลยนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับ064 0614413452นะครับ0614413452นะครับต่อไปรายการต่อไปนะครับจะเป็นพระแม่ย่านะครับพระแม่ย่าสุโขทัยนะครับเขาเรียกพระกุแม่ย่าเขาแม่ย่านะครับ900นะครับต่อไปนะครับรายการต่อไปนะครับจะเป็นพระ สามนางนะครับนะสามนางเนื้อชินเขียวครับผม900บาทครับ ไปไวยังไงไม่ทันยังไงแอดไลน์มานะครับ061441นะครับ3452ครับพระมเหสวนนะครับพระมเหสวนนะครับผมอันนี้ก็900บาทครับผม ราคาเบาๆนะครับแบ่งปันนะครับหลายองค์ก็ลดหย่อนได้นะครับต่อไปนะครับจะเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ สมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายครับอันนี้เอา700บาทครับผม700บาทจะมี2องค์นะครับมี2องค์นะครับมาอันนี้700นะครับ พระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับพิมพ์เส้นด้ายนะครับต่อไปรายการต่อไปนะครับจะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อว่านนะครับลงรักปิดทองธรรมการนะครับมา2497นะครับ2497พิมพ์ใหญ่นะครับอันนี้เอา800บาทนะครับ800บาทครับผมต่อไปนะครับรายการต่อไปจะเป็นขุนแผนนะครับ ขุนแผนบ้านกลางนะครับพายคู่ตัดเดี่ยวนะครับอันนี้เอา600นะครับ600บาทนะครับ แล้วก็จะมีเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ห้าเหลี่ยมนะครับห้าเหลี่ยมใหญ่นะครับ600บาทครับผม ต่อไปนะครับรายการต่อไปขุนแผนเหมือนกันนะครับบ้านกลางนะครับพิมพ์อกใหญ่นะครับอกนูนใหญ่นะครับ600บาทครับผม ต่อไปนะครับรายการต่อไปจะเป็นพระปิดตานะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับเนื้อลายเสือนะครับเนื้อลายเสือนะครับอันนี้เอา600นะครับ600บาทครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปเป็นพระนาคปกนะครับพิจิตรนะครับชินเขียวครับ อันนี้เปิดไว้900บาทครับ รายการต่อไปนะครับจะเป็นพระมเหสวนเดี่ยวนะครับพระสวนเดี่ยวนะครับสวนเดี่ยวนะครับพระมเหสวนนะครับอันนี้ก็เอา900แล้วกันนะครับผม ต่อไปนะครับเป็นพระซุ้มกอกำแพงนะครับพิมพ์แปลกนะครับเนื้อมันมากนะครับพิมพ์แปลกเนื้อมันนะครับเห็นแร่ดอกมะขามสวยๆเลยนะครับเอา800บาทนะครับ800บาทครับรายการต่อไปนะครับเป็นองคตนะครับหลวงพ่อปานนะครับองคตหลวงพ่อปานวัดบางกระสอบนะครับมาอันนี้ก็เอา800บาทนะครับสำหรับองคตนะครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปเป็นขุนแผนนะครับพิมพ์เล็กนะครับพิมพ์เล็กนะครับมาพิมพ์เล็กพิมพ์พายคู่เล็กนะครับตัดเดี่ยวนะครับอันนี้เอา600พอนะครับ600นะครับมาต่อไปนะครับรายการต่อไปเป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อเงินนะครับวัดห้วยเขนนะครับเหรียญหล่อนะครับหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนครับเหรียญหล่อใบพุทรานะครับสภาพใช้หน่อยครับดูง่ายนะครับเอา800บาทครับ ต่อไปนะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขนะครับ วัดป่าคลองมะขามเฒ่านะครับ800บาทครับผม รายการต่อไปเป็นเหรียญนะครับเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรนะครับ2466นะครับมา เนื้อทองแดงเถื่อนนะครับ2466ครับอันนี้เอา800บาทครับ ต่อไปนะครับจอบใหญ่ นะครับหลวงพ่อเงินนะครับจอบใหญ่หลวงพ่อเงินครับองค์นี้ก็800บาทเช่นกันครับ รายการต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับเหรียญหลวงพ่อเดิมห่วงเชื่อมนะครับห่วงเชื่อมสวยๆเลยนะครับ2482ครับหลวงพ่อเดิมนะครับ2482นะครับอันนี้เอา800นะครับ ต่อไปรายการต่อไปนะครับจะเป็นนางพญาพิมพ์อกนุนเล็กนะครับพิมพ์อกนุนเล็กครับผมอันนี้เอา500นะครับผม500บาทครับ ลีลานะครับพระลีลา กำแพงเพชรนะครับพิมพ์ลิ้นเป็ดนะครับอันนี้ก็เอา500บาทครับ500บาทนะครับ จะมี2องค์นะครับสำหรับพระลีลานะครับอันนี้มี2องค์นะครับ500นะครับต่อไปนะครับรายการต่อไปจะเป็นพระนางพญานะครับพิมพ์เข่าตรงนะครับอันนี้ก็เอา500บาทครับผม500บาทนะครับองค์สุดท้ายท้ายสุดนะครับเป็นพระ ขุนแผนนะครับบ้านกลางพิมพ์ซุ้มเถาวัลย์นะครับขุนแผนบ้านกลางพิมพ์ซุ้มเถาวัลย์ครับอันนี้เอา600บาทนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับโทรมาสอบถามถามไทยได้นะครับ0614413452นะครับผมขอบคุณครับ